สวัสดีครับผม สวัสดีไปยังมิตรหมอแคนแฟนหมอลำแฟนคลับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง แฟนคลับ เอฟ ซี อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งสู่คู่สู่คนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไทสีเกด ชาแนล ในเวลาบ่ายสามโมงกว่าๆ มื้อนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพง มาเยือนถิ่นศิลปินนักร้องลูกทุ่งชื่อดัง นั่นคือเมืองสุพรรณบุรี อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง สาวน้อยเพชรบ้านแพงมาเยือนที่สุพรรณ เฮ็ดให้ผมนั่นนึกถึงครับ นึกถึงแฟนคลับ เอฟ ซี ท่านหนึ่ง คนหนึ่ง พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ ลองนึกย้อนไปครับ ย้อนกลับไปวันที่สามธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เมื่อครั้งที่อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง ไปเล่นที่หมอชิดสอง มีแฟนคลับชาวสุพรรณคนหนึ่ง ได้ประสบผลสำเร็จจากการใช้คาถาอุ๋งอิ๋ง หรือว่ารำลึกถึงอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งในการขายที่ขายทาง ประสบผลสำเร็จ ในระยะเวลาไม่นาน เป็น เอฟ ซี คนแรกคนเดียวที่นำเงินสด หนึ่งแสนบาท ไปมอบให้อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งหลังเวที นั่นก็คือคุณแม่ม้วยสุพรรณ พี่น้องลองย้อนไปเบิ่งนะครับเด้อ คลิปเสี่ยนนท์ เสี่ยวัดโจลำเพลิน Official เนี่ย เพิ่นได้ลงเอาไว้ พ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official ครับ ในวันที่สามธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก มื้อนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพง มาเยือนที่สุพรรณบุรี อำเภออู่ทอง อู่เขาอู่น้ำ บ้านดอนคา เป็นถิ่นพำนักอาศัยอยู่ของลาวเวียง ลาวเวียงนี่บ่ได้อบบ่ได้อพยพมาครับแต่ถูกในประวัติศาสตร์ถูกย่าโมเกณฑ์มาที่โคราช และก็หลบหนีมา มาตั้งรกรากถิ่นฐานอยู่ที่สุพรรณบุรีนี่แหละ บ้านดอนคา และมือนี้ครับ แม่มวยนี่จะได้มีโอกาสมาพบมาพ้ออีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งหรือไม่อย่างไร ลุ้นครับพี่น้อง หรือว่าสุพรรณเหมือนกันแต่อยู่ต่างอำเภออำเภอที่ไกลก็ไม่สามารถมาได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็รำลึกนึกถึงเพิ่นครับ นึกถึงครั้งที่เพิ่นเอาเงินไปให้อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งหลังเวทีบ่ได้ไปเฮ็ดมาหลอกมาไล่ครับเอาเงินเป็นปึกไปให้โลด เป็น เอฟ ซี คนเดียวครับที่ได้เงินนำเงินสดๆใหม่ๆเป็นปึกไปให้อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งหลังเวที ภาพนั้นสร้างความประทับใจครับพี่น้อง ภาพที่เพิ่นกอดอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งว่าเอาเงินมาให้อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งยังว่าเอาคือเอามาให้หลายแท้น้ำตาเพิ่นไหลเพิ่นซาบซึ้งแม่ม้วยเป็นอีกคนหนึ่งครับที่เป็นแฟนคลับ เอฟ ซี จากคลิปเด้งส่วนมากพี่น้องสังเกตบ่ครับแฟนคลับ เอฟ ซี อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งที่เป็นภาคไอ้คนภาคกลางภาคเหนือภาคใต้ภาคตะวันตกนี่ติดตามเพราะคลิปเด้งทั้งนั้นมาเล่าทางช่องพ่อยุทธนี่พูดแบบเดียวกันคลิปเด้งแล้วก็เข้าไปดูน้ำตาไหลไม่รู้ตัวเชกเช่นเดียวกันกับแม่ม้วยครับคลิปเด้งดูติดตามแล้วเฮ็ดให้ญาติสีพี่น้องมาดูเหมือนกันหมดแล้วก็หลงรักหลงฮักอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งโดยอัตโนมัติ หลายคนจะเป็นแบบนี้ครับ เกิดขึ้นกับคนที่มีอายุ ส่วนมาก มันเป็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์ กับคลิปที่เด้งไป หาบุคคลอื่นๆนี่ ที่ไม่ใช่คนภาคอีสาน ฟังหมอลำไม่รู้เรื่อง แต่กลับติดอุ๋งอิ๋งงอมแงม นี่เป็นสิ่งที่น่าเหลือ เหลือ เหลือเชื่อครับ ถึงบอกว่าอุ๋งอิ๋งไม่เหมือนใคร และหาใครเหมือนไม่ได้ พี่น้องลองคิดเบิ่ง มีคลิปศิลปินคนไหนเด้งไปหา ผมว่าบ่ปรากฏครับ ถ้าหากเราไม่ได้ไปสนใจและไปกดติดตามศิลปินนั้นๆ ใช่ไหมครับ แต่อุ๋งอิ๋งเด้งไปทั่วราชอาณาจักร ไม่มีขอบเขต ไม่มีประมาณ แล้วทำให้บุคคลที่ดู บุคคลที่เบิ่งอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง เปลี่ยนแปลงตัวเองไปโดยอัตโนมัติ จากคนที่เคยใจร้อน กลับเป็นคนใจเย็น จากคนที่สูญเสียการควบคุม กลับมาเป็นบุคคลที่เป็นตัวอย่าง ลดละเลิกสิ่งที่ไม่ดี เป็นคนดีได้ คลิปนี้ฝากตอนเรื่องเล่าเอาไว้แต่เพียงส่ำนี้ครับ ขอบคุณที่มาเบิ่งมาแยง พ้อกันคลิปหน้าสบายดีครับผม